เตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องมาชมแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันอาทิตย์ที่ 5 นะครับพฤษภาคม พ.ศ. 2567 กับเลขเด่นนะครับที่ผมได้มาสำหรับเมื่อวานแนวทางก็ไม่ทำซีพี่น้องผิดหวังนะครับให้เน้นรูดอยู่ที่ 0 กับ 2 นะครับมา 07 นะครับพิเศษ 05 VIP แล้วก็ 92 ตามนัดตามสูตรนะครับตัวเจาะตัวเด่นยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูด0 1 กับ 3 นะครับ เพื่อความชัวร์สำหรับ1ก็จะมี 0 1 2 1 8 1 5 1สำหรับ3ก็จะมี 0 3 3 1 3 4 3 5 นะครับ เจาะ 4 คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ เพื่อความชัวร์3ตัวเด่นนะครับ 301 นะครับ 273 345 243 342 203 302สำหรับเบิ้ลก็จะมี 1 1 2 2 3 3 แล้วก็ 44 นะครับสำหรับสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนก็เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ